กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับพี่อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญนะครับ ก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ มีทีมงานหนุ่มหล่อนะครับ พระเอกในสังกัดพี่อุ๊บนำทีมโดยครูชาไทยนะครับ จะไปร่วมงานทอดกฐินนะครับ ร่วมกับลุงพลและป้าแต๋นนะครับ ที่สำนักสงฆ์ดอยสวรรค์นะครับ หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับยังไงเนี่ยแฟนคลับลุงพลป้าแต๋นนะครับ แล้วก็พี่อุ๊บนะครับ รวมถึงครูชาไทยเนี่ยก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้เยอะๆนะครับ ยังไงเนี่ยลุงภูเองก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับลุงพลและป้าแต๋นและพี่อุ๊บด้วยนะครับ สาธุ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับยังไงเนี่ยเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงภูด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลุงภูเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ